สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่วัดมงคลมิ่งเมืองนะคะ ซึ่งพาทุกคนมาชมบรรยากาศของการทำบุญสารทเดือนสิบหรือว่าส่งตายายของพี่น้องชาวจังหวัดสตูลกันนะคะ นี่ค่ะตั้งแต่เช้านะคะ บรรยากาศก็มีการหิ้วปิ่นโตแล้วก็ขนมต่างๆนะคะ เพื่อมาทำบุญกันค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันนะคะ
ที่เราเขียนเป็นเป็นสกุลครับบางสกุลนะบางสกุลแล้วก็เอามาใส่ในบาตรด้วย ยาวใส่นะถ้าว่าเรา เลขเป็นปลีกย่อยมาไม่ว่าจะเป็นเหรียญเป็น ร่วมบุญได้ทุกจุดที่เราต้องการศรัทธานะครับไม่ว่าจะเป็น ตู้อนุโมทนา พระประธานปางต่างๆนะครับอ่า อ่าหรือ อ่าจากภายใน ภายในศาลา ที่ อ่า นี้ได้ร่วมกันการไปจากความวนความวนอย่างยิ่งใหญ่กราบไหว้ องค์พระพุทธรูปนะครับด้านหน้าครับ ซึ่ง หล่อซึ่งจะเป็นการ